ไปด้วยทุกคนอืมโทรไปชวนเพื่อนดีกว่า ติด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  ฮัลโหลฮัลโหล พี่กีดพี่ไหมจุ๊บแจงนี่ไปกินพิซซ่ากันเปล่า
หืม ไม่อะแล้วกินไก่ทอด
หูยไก่ทอดอะไรเล่าร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่อยู่แถวหน้าปากซอยตรงไหน
เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่าถ้าเลี้ยงไปนะไม่มีตังค์อ่ะวันเนี้ย
โอ้โหกินฟรีอยู่นั่นแหละเอาโอเคโอเคเดี๋ยวฉันเลี้ยงแล้วกันเลี้ยงซอสมะเขือเทศเจอกันตอนบ่ายสามนะ
รอที่ซอสมะเขือเทศก็เอา
เร่เข้ามาสิจ๊ะเร่เข้ามา ว้าวที่นี่เหรอเนี่ยร้านพิซซ่าเปิดใหม่ที่เขาบอกว่ามีพิซซ่าที่อร่อยห่อสุดๆแล้วทำไมมันถึงทรุดโทรมขนาดนี้ล่ะคุณพ่อคะคุณพ่อครัวหายไปไหนกันหมดสวัสดีครับคุณพ่อครัว
เฮ้ยเพื่อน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 ซอสมะเขือเทศหกเต็มเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิเกิดอะไรขึ้นเจ้าของร้านอาจจะหัวฟาดพื้นตายก็ได้ถ้าเราไม่ช่วยเขามีสิทธิ์ที่เขาจะตายในนี้นะไปเถอะพวกเราเป็นพลเมืองดีฮะ
เฮ้ย พี่มาดูนี่มันมีหัวกะโหลกใครอยู่ไม่รู้ว่าดูดิ
อืมฉันว่าอาจจะเป็นหัวกะโหลกวัวหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาขายเนื้อวากิวด้วยนะ Let's go นี่จะเป็นประสบการณ์แรกที่ฉันจะได้เข้าไปในโรงงานพิซซ่าเลยนะเนี่ยงั้นจัดไป ตึ๊บ ว้าว โอ้โห ทำไมมันลึกลงไปใต้ดินแบบนี้ล่ะดูสิพวกจุ๊บแจงยังไม่ลงมาเลยอ่ะนี่มันลิฟต์อะไรกันเนี่ยลิฟต์ล่องหนมั้ง <laughs> ดูข้างล่างนี่ดิ <laughs> เนื้อมนุษย์สดๆเลยจ้า อย่าบอกนะว่านี่พวกเราอยู่กันในร้านอาหารกินคนน่ะฉันว่าเราออกจากที่นี่เถอะเดี๋ยวพวกเราก็กลายเป็นศพหรอกเอ้า
เฮ้ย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 
โอ๊ยเอานั่น ศพแรกหล่นลงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอานั่นศพแรกหล่นลงไปแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการพาผู้นายไปเองฮึบเฮ้ย โอ๊ย เศษซี่โครงเต็มไปหมดเลยอะฉันไม่อยากกลายเป็นต้มเล้งนะนายไม่กลายเป็นต้มเล้งหรอกนะเพื่อนๆของฉันนั่นแหละจะกลายเป็นต้มเล้งรอด้วยรอด้วยไม่รอเฟย ดูดิพ่อครัวเนี่ยเขาได้สร้างกับดักไว้เต็มไปหมดเลยพวกนายระวังดีๆล่ะกระดึบไว้ เอาพี่ไหม พวกนายระวังดีๆล่ะ เป็นยังไงล่ะนี่นายกลายเป็นลูกชิ้นเลยนะเนี่ยคอยระวังให้ดีๆอึ๊บชึบ
เขาอาจจะเอาไว้ดักหนูก็ได้นะไอเนี้ย
หนู หนูบ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ฉันว่าน่าจะเป็นหนูนา พวกเราเห็นพวกนายนะ
ฮะ
เห็นอะไรกันที่นี่ก็สว่างไสวจะตายพ่อครัวเนี่ยน่าจะตาเซอร์นะแหมทำมาเป็นเอาพิซซ่ามาดักพวกเราโอ้อย่านึกว่าเฮ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันมืดขนาดเนี้ย
อุ้ยเดี๋ยว
ฉันเห็นสายตาแปลกๆว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ายเอือเอือโอ้โห
ด้วย
ทุกคนตามพิซซ่าไปฉันว่าพิซซ่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย กลับมา กลับมาเฮ้ยตรงนั้นไม่รู้อยู่อืด เกือบไม่รอดเชียว พวกนายที่อยู่ตรงนั้นน่ะน้ำตรงนี้เนี่ยมันมีสารเคมีนะฟลอยอย่าสูดดมเข้าไปเพื่อฉันได้รูจมูกพังมาหมดแล้วเฮ้ยอย่างนั้นเหรอถ้าไม่อยากรูจมูกพังแล้วก็เออให้แช่ตัวเราไปเลย
เอาแล้วลงไปกันทำไมทั้งหมดเลยน่ะ
ทำไมมันกว้างจัง
นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเล่นอีกต่อไปแล้วพวกเราต้องรีบผ่านทางท่อระบายน้ำตรงนี้ไปโอ้โหแล้วท่อนี่มันแคบเหลือเกินกลิ่นพวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นกลิ่นพวกน้ำหนองหรือว่าเป็นกลิ่นของซากศพยังไงก็ไม่รู้ มันไหลเข้าไปสู่เมืองด้วยนะมีสิทธิ์ที่ปลาในหนองน้ำอาจจะตายกันหมดทุกคนขึ้นตามทางบันไดนี้ขึ้นมาฮึบฮึบ หายนะกำลังมาถึงแล้ว หายนะ หายนะอะไรกันเล่า อยู่นี่ไงไอ้หนู จะหนีไปไหนเหรอจ๊ะ เฮ้ยรีบหนีเร็วรีบหนีเร็ว
กลัวจนฉี่ราดฉี่ก่อน
อ้าว
อ้าว
นายไม่เห็นเหรอว่าด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยมันมีคนกลายเป็นแมงมุมไปหมดเลยอะ พวกเราไม่น่าเข้ามาในร้านนี้เลย นั่นนะสิถ้าเกิดว่าไม่กินพิซซ่าที่นี่แล้วก็เรายังมีเหนียวไก่อยู่
เหนียวไก่อะ
บอกแล้วให้กินไก่ทอด
ไปเหอะทุกคนฮึบเฮ้ย
ห้องนี้มันน่ากลัวอะ
น่ากลัวมาก
นายอยากรู้ไหมโดนใยแมงมุมแล้วจะเป็นไง
เป็นยังไงหรอ
มันจะหายตัวไปแล้วมันก็เอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
พี่กิตเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพี่กิตนะทุกคนฮึบ โอ้โห งั้น เราต้องใช้ skill ทั้งหมดที่เรามีฮึบโดดผ่านใยแมงมุมตรงนี้ไปให้ได้ มาแล้วพี่กิตเย้ เอาล่ะเรากระโดดข้ามตรงนี้ไปไปทุกคน
เออเอาโอ้ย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 โอ้โหนี่เข่าทรุดเลย
ทำไมมาช้ากันจังเลย เจ้าเผือกเอ้าเจ้าเผือกหายไปอีกแล้ว แล้วพวกนายดูรอบๆสิที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นห้องใต้ดินที่เอาไว้สำหรับแช่เนื้อมนุษย์เลยนะฉันว่าไม่น่าใช่มันเหมือนเป็นคุกที่เออโอ้โอ้
ว้าย
ที่คอยสับเพื่อนเรามากกว่า
โอ้ แตก
ห้ามไปเหยียบปุ่มมันเป็นกับดักอะตรงเนี้ย
โอ้ย
ใช่ฮึบ เออ มาแล้ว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 
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น
วิตามินซีทำไมต้องจ่ายแพง ดัชมิลเดลี่ซีแค่ ห้า บาท อร่อยสดชื่น ดื่มได้ทุกวัน
เครื่องสำหรับปั่นเนื้อ ดูมันใหญ่เท่ากับตึกใบหยกเลยนะ หูยยิ่งปีนก็ยิ่งสูงนี่เราต้องไปถึงไหนกันเนี่ยเพื่อน หวาดเสียว อึ๊บ
รอเราด้วย
อึ๊บ ฉันไม่รู้ว่าเจ้าเผือกเป็นยังไงบ้างป่านนี้อาจจะกลายเป็นต้มเล้งเราก็ได้ ที่นี่มัน น่าจะเป็นห้องอบซาวน่านะ <coughs> พวกนายเห็นหรือเปล่ามีควันเต็มไปหมดเลยอ่ะเขากำลังจะต้มพวกเรา <coughs> เร็วเร็วเร็วรีบขึ้นไปบนนั้นนี่มีผู้รอดชีวิตอยู่แถวนี้สินะ ใช่พวกเรายังอยู่ ถ้าอยู่แล้วก็รีบขึ้นไปบนบันไดแล้วตรงนี้เนี่ยแก๊สพิษมากมายมันจะทำลายโสตประสาทของพวกนายให้เคลิ้มกลายเป็นเนื้อทอดเออ
ว้าย
เฮ้ แล้วตรงพื้นนี่มันเขียนว่าอะไรกันอะ เขาอยู่ที่นี่ ใครกันฉันว่าอาจจะเป็นพ่อครัวก็ได้นะทุกคน เราต้องหารูระบายอากาศเพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่ รูระบายอากาศเหรอจ๊ะงั้นก็ดีเลย ว้า
เฮ้ย
ย
ช่วยด้วย
มันจะจัดการฉันเพียงผู้เดียว
ไปฉันด้วยโอ้โห
ช่วยด้วยใครก็ได้เฮ้ยฉันเจอแล้วรูระบายอากาศอยู่ทางฝามือฝามือฝามือ
ฉันก็โดน
เออ
ขวามืออ้าว
พวกแกจะไปไหนกัน ฉันได้ติดตั้งระบบเลเซอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าโดนเพียงแค่จิตเดียว กระดูกของแกจะสลาย <laughs> ไม่มีทางหรอกนะทำอะไรพวกเราเอ้า
อ้าวสลายจริง
สลาย
<chuckles>
เฮ้ยฉันสามารถซื้อเพชรใจแอนได้อะคืออะไรอะเอาเพชรใจแอนออกมาซะ รับทราบเจ้านาย
เฮ้ยมาแล้วนะไง
เอาแล้วไง
เจ้านายเจ้านายไอตัวนั้นมันอยู่ไหนเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง เท่านี้ฉันก็สามารถจัดการเจ้าพิซซ่านั้นได้แล้วนี่เอา
โอ้ย
มันจัดการเพื่อน เหยียบฉันมันจัดการเพื่อนได้ไง เหยียบแบนเลย
อะไรอะแป้ง
โหโทษทีตอนแรกฉันคิดว่าจะเอาไว้จัดการเจ้าพิซซ่านั่นอุ้ยอุ้ย เออทำไมพวกเราต้องกลายเป็นกระดูก มันเลาะเนื้อของพวกฉันไปจนหมดแล้วก็เอาไปทำพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี เฮ้ยอยู่ในห้องนี้นานๆเนี่ยก็รู้สึกหนาวมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบหา crowbar ให้เจอนะไม่งั้นเราออกจากห้องเย็นนี้ไม่ได้แน่
ฉันเจอแล้วพวกนายฉันเจอแล้ว
ฮัทชิว ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน มาดิฉันได้แล้ว crowbar ถึงเวลาการออกจากที่นี่ชิวแล้วอืม เอาละเปิดแงะ
ไงได้ไหม
อืด โอเคเรียบร้อยเฮ้นี่มันลิฟต์นี่นา เราอาจจะขึ้นไปข้างบนได้ก็ได้นะเรียบร้อยแล้วไปกันเถอะวู้ฮู้ ว้าวทุกคนนี่แหละประตูทางออกที่แท้จริง yippee เราจะรอดแล้ว แต่ฉันว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่าอะเฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ลงมาลึกขนาดนี้นี่นา โทษทีนะที่ฉันน่ะไม่ได้เตรียมทางออกให้กับพวกนายจงกลายเป็นเนื้อบดซะ
แจ้ง
ไม่ โอ้โห
เฮ้ยห้องครัวไม่มีคนอยู่เลยเพื่อน
ไปดู เฮ้ย
จริงเหรอเฮ้ยไอ้ก็ปลอดภัยแล้วอะดิไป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 
ไปไป
ไม่มีคนอยู่แต่มีหนาม
ใช่ไม่มีคนอยู่
ใครบอกไม่มีคนอยู่ หัวกะโหลกพวกเราอยู่ ช่วยด้วยใครเป็นคนเขียนข้อความสีเลือดแบบนี้ไว้อาจจะเป็นผู้ที่เขาเนี่ยโดนจับตัวมาก็ได้ฮึบตามมาแล้วหุยหุยเอ้ย
อุ้ย
ทางเลื่อนเนี่ยมันแรงมากมันเร็วมากด้วยโอ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
เร็ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ๊ย
พี่กิ๊ก
เร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็วๆโดนมา
เอ้ย จับฉันไว้จับฉันไว้ อือโอ้ยขอบคุณมากเลยที่นายช่วยจับนายช่วยหรือเปล่า เฮ้ยแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย นรกอเวจีอยู่ด้านล่างนี้ แล้วใครจะไปกันล่ะจุ๊บแจงลองดูข้างล่างสิมันเป็นอะไร
ได้เลยฉันอ้าว
ลาวานี้ ว้าย
แต่อย่าโดดลงมาเด็ดขาดเลยนะ
งั้นเราเข้าลูกกรง
ฮึบ งั้นฉันเข้าลูกกรงแล้วเหมือนกัน นี่มันลิฟต์ส่วนบุคคลเฮ้ยเฮ้ยฉันกำลังจะโดดเข้าไปด้านในอ๋อ ดูเหมือนว่าลิฟต์มันจะจอดเอา
เอา
ด้านเบื้องหน้าของเรานี้มันคือนรกอเวจีขนาดแท้ที่นี่เนี่ยเป็นลาวาบริสุทธิ์ฉันเชื่อว่าเจ้าดันเนี่ยถึงแม้ว่าจะจับตัวเราไม่ได้แต่มันน่าจะเกิดอาการแค้นแน่นอนมันพยายามที่จะฆ่าเราทั้งเป็นแล้วก็ทำให้ไม่มีศพอยู่ในนี้จะได้ไม่มีความผิดยังไงล่ะตามมาตามมาตามมาเร็วเร็วเร็วฮุบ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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้คือทางที่ปลอดภัยที่สุด ฮึบ อ๊บ โอ้ยร้อนร้อนขนฉันเริ่มไหม้หมดแล้วอย่าว่าแต่ขนนายไหม้เลยหน้าของฉันเนี่ยจากตอนแรกกลายเป็นสีครีมเล็กๆตอนนี้กลายเป็นขาวซีดไปหมดเลยอะ เฮ้
ว่าไง
ฉันมีข่าวดีจะบอกที่นี่มีทางออก
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่สินะคือกลิ่นของทางออกฉันว่ามันเป็นกลิ่นของถุงขยะมากกว่านะ
โอ้โหใช่เลย
ไม่น่าล่ะกลิ่นทางออกเหม็นจัง ที่นี่เขาบอกว่าให้รีบวิ่งกลับบ้านก่อนที่เจ้านั่นจะมาเจอ
เฮ้ย
งั้นจะรออะไรกันเล่าวิ่งกันเลยดีกว่า
ไปมาเร็ว
ไงอะงั้นวิ่ง
ไป
เร็ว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 
มาเร็วมาเร็ว
แล้ว
เร็ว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 วิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้าน
กลับบ้านอยู่
เฮ้ยทำไมไฟมันดับอ่ะ
มันต้องมาแน่ๆเลย
ฉันไม่มีทางปล่อยให้พวกแกกลับเด็ดขาด ช่วยด้วย เออฉันโดนจับอีกแล้ว ทำไมมันต้องเป็นฉันคนเดียวด้วยที่ไม่ผ่านด่านนี้เนี่ยเพื่อนฉันหายไปไหนกันหมด
อยู่นี่เร็ว
รอพวกเราด้วยสิพวกนายหาทางออกคนเดียวไม่ได้นะ
มาเร็ว
เฮ้ยดูเหมือนพิซซ่าจะตามฉันมาแล้วกลับมานะกลับมาฮึบ
เฮ้ย
เออก็
โดดขึ้นมาโดดไป
ข้ามมาเออ
โอ้ยฉันเกือบไปแล้ว
วู้ฮู้ฉลองฉลองด้วยกันมาหมุน
เย้และแล้วนะคะเราก็ออกมาจากร้านพิซซ่าอาถรรพ์นั้นได้เกือบไป
วู้
นี
แล้วเชียวเมื่อ่กี้เดี๋ยวมันไล่ตามตูดฉันมาติดๆเลยอะนี่ขนตูดฉันลุกไปหมดแล้วอะงั้นเรามาฉลองโดยการเล่นของเล่นที่นี่กันหน่อยดีกว่า
โหเห็นเลยอ่ะ
เย้
วู้ฮู้
ฉันไม่ได้ชิงช้าฉันไม่ได้ชิงช้า
โอเคจ้าก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเข้าไปติดอยู่ในร้านพิซซ่ากินคนนี้นะคะบอกเลยนะว่าพ่อครัวเดียโหดมากๆเลยที่สำคัญนะยังมีด่านให้เราเล่นดูแบบว่าสนุกเนาะก็ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมีด่านอะไรใหม่ๆอีกเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จริงเหรอ ขอดูบ้างดิพี่กิต
มันไปไหนแล้ว